สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนปฏิบัติการวิชา Animal Products นะครับ ซึ่งเป็นรายวิชาปฏิบัติการที่มีการนำเอาการบูรณาการระหว่างการเรียนการสอน งานวิจัย การบริการวิชาการชุมชน รวมไปถึงกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่กิจกรรมการเรียนแบบออนไลน์นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะฮะตื่นเต้นมากคนสอนตื่นเต้น เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนนะอันนี้ครั้งนี้ครั้งแรก แต่ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าการเรียนการสอนแบบปฏิบัติการไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิด ครับผมก่อนอื่น วันนี้เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์แรกที่เราจะนำเสนอก่อนนะครับ ผลิตภัณฑ์แรกวันนี้ที่เราจะทำเป็นผลพลอยได้จากงานวิจัยของนักศึกษาเองนะฮะรุ่นพี่ทำมาก่อนหน้านี้แล้ว เรามีการบรรจุเอางานวิจัยของรุ่นพี่ที่มีการ ศึกษาวิจัยแล้วตกผลึกมาเป็นงานวิจัยที่ใช้ประโยชน์ได้ เอามาบรรจุไว้ในหลักสูตร แล้วก็ถ่ายทอดให้น้องๆ ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ และบุคคลทั่วไปที่สนใจได้เรียนรู้ไปควบคู่ไปกับเรานะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปลงมือทำสบู่บำรุงผิวนะฮะซึ่งวันนี้วัตถุดิบเราได้จากผลผลิตจากงานวิจัยของคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรของเราเอง วัตถุดิบแรกที่เราจะใช้วันนี้คือน้ำนมแพะสดนะฮะนมแพะเป็น ผลิตภัณฑ์ทางปศุสัตว์อีกอย่างหนึ่งที่มีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูง นอกจากคุณค่าทางโภชนาการที่สูงแล้ว ยังให้คุณประโยชน์ต่อผิวของเราอีกด้วยนะครับ ซึ่งมีอะไรมากมายก่ายกองเลยที่พวกเรายังจะต้องเรียนรู้กันอีกเยอะนะครับ และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลงานวิจัยของคณะเรานั่นก็คือ น้ำมันทานตะวันนะฮะซึ่งน้ำมันทานตะวันเนี่ยเป็นงานวิจัยในโครงการวิจัยของ โครงการวิจัยเรื่องทานตะวันหลังนานะฮะก็จะเป็นผลงานการวิจัยของอาจารย์ และก็บุคลากรและนักศึกษาของคณะเรานั่นเอง เราได้นำเอา 2 ผลิตภัณฑ์หรือ 2 วัตถุดิบมาผนวกกันหรือมารวมกันเพื่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะวันนี้เราจะทำสบู่น้ำนมแพะสูตรบำรุงผิวนะครับ ซึ่งในสูตรของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูวัตถุดิบนะฮะว่าเราจะต้องมีส่วนผสมอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆต้องบอกเลยว่าเราหาไม่ยากแล้วเราก็ทำง่ายด้วยนะฮะเดี๋ยวตามกันไปดูครับ ครับผมมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เราจะต้องมีก่อนจะลงมือปฏิบัติก่อนนะฮะสิ่งแรกเลยที่เราขาดไม่ได้นั่นคือสูตรนั่นเองนะครับ เราจะต้องมีสูตรของเราเองนะครับเพราะว่า สูตรนี้ที่เราจะใช้ในวันนี้เป็นสูตรที่เราได้จากผลงานวิจัยของนักศึกษานั่นเองนะครับ แล้วที่เหลือนะฮะก็จะเป็นเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์ บอกเลยว่ามันไม่ใช่อุปกรณ์ที่หาได้ยากนะฮะเพราะว่าทุกคนจะต้องมีอยู่แล้วนะฮะทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะครับอย่างแรกเลย อันแรกเลยคือ hot plate hot plate ไว้ทำอะไรไว้ให้ความร้อน เพราะว่าวันนี้เราจำเป็นต้องใช้ความร้อนนะครับ มีภาชนะสำหรับกวนสบู่นะครับ วันนี้ก็จะเป็น ภาชนะสำหรับทำเครื่องสำอางโดยเฉพาะนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีเทคนิคอย่างหนึ่งคือที่อยากจะแนะนำสำหรับใครหลายคนที่อยากจะลองทำภาชนะจริงๆอยากจะแนะนำให้เป็นภาชนะที่เป็นลักษณะเป็นแก้วจะเป็นการดีนะครับแต่วันนี้บังเอิญว่าภาชนะแก้วเราไม่มีไซส์ใหญ่นะฮะเราก็เลยขออนุญาตเป็นสแตนเลสแทนนะฮะแต่ก็อันนี้ก็เป็นภาชนะที่เราใช้สำหรับการทำงานวิจัยทางด้านผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางโดยเฉพาะนะครับ ไม้พายค่ะไม่มีไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องคนนะครับก็เป็นของคู่กันนะครับที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของพิมพ์นะฮะพิมพ์สบู่นะฮะพิมพ์สบู่วันนี้เราใช้ทรงกลม มีเหตุผลไหมที่เลือกทรงกลมไม่มีเหตุผลหาความชอบส่วนตัวนะคนสอนชอบทรงกลมแค่นั้นเองฮะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะชอบ รูปแบบอื่นๆก็แล้วแต่ตามใจชอบนะฮะอาจจะเป็นรูปตุ๊กตาอาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่นะครับเหนือสิ่งอื่นใดคือการเลือกพิมพ์ในการทำนะฮะในการทำสบู่ก็จะต้องคำนึงถึงในเรื่องของแพคเกจจิ้งด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อเราทำผลิตภัณฑ์แล้วถ้าเรามีโอกาสที่จะต้องวางจำหน่ายหรือจะจำเป็นเป็นการ แจกจ่ายเราอาจจะต้องมีแพคเกจจิ้งที่น่าสนใจหรือดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคด้วยนะครับอันนี้ก็แนะนำอันนี้พิมพ์จะเป็นพลาสติกนะครับเพราะว่ามันจะง่ายสำหรับการ เอาผลิตภัณฑ์ของเราออกจากพิมพ์นะครับที่เหลือ ก็ถึงคราวที่เราจะต้องแนะนำวัตถุดิบแล้ววัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างอันแรกเลยเราบอกว่างานวิจัยของเราเป็นงานวิจัยที่ได้จากนมแพะนะครับวันนี้เราใช้นมแพะสดนะฮะซึ่งนมแพะก่อนที่เราจะนำมาทำผลิตภัณฑ์เนี่ยถ้าเป็นนมแพะสดเลยเนี่ยไม่แนะนำนะฮะไม่แนะนำให้ทำเนื่องจากว่านมแพะสดจะยังคงมีพวก สิ่งมีชีวิตเล็กๆหรือจุลินทรีย์บางตัวที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ดังนั้นเราควรจะต้องฆ่าเชื้อด้วยการพาสเจอร์ไรซ์ก่อนนะซึ่งนมวันนี้ที่เราใช้จะเป็นนมพาสเจอร์ไรซ์แล้วนะครับส่วนที่2ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของน้ำมันทานตะวันนะครับน้ำมันทานตะวันอันนี้เป็นน้ำมันทานตะวันผลิตภัณฑ์ของคณะเราเองนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์สกัดเย็นนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นสกัดเย็นสกัดเย็นคือผลิตภัณฑ์น้ำมันที่คงคุณภาพหรือคงคุณค่าทางโภชนาการไว้ได้มากที่สุดเพราะถ้าเราเกิดเอาเข้าเครื่องหรือเป็น process ของการสกัดแบบเข้าเครื่องร้อนนะฮะมันจะทำให้ คุณสมบัติทางเคมีหรือคุณค่าทางโภชนาการบางตัวหายไป สิ่งที่เราอยากได้จากน้ำมันทานตะวันอย่างมากๆเลยคือเรื่องของวิตามิน E ซึ่งวิตามิน E เราพบมาก <coughs> นะฮะวิตามิน E เราจะพบมากใน เมล็ดทานตะวันนะครับเป็นอันดับต้นๆของผลิตภัณฑ์ที่เป็นธัญพืชของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับซึ่งของเราแน่นอนนะฮะว่าเรามีวิตามิน E เต็มที่แน่นอนนะครับแต่ว่าการที่จะนำเอาน้ำมันทานตะวันมาใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจะต้องมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับไม่งั้นวิตามิน E จะสลายไปในช่วงของกระบวนการทำแต่ว่าเรา จะทำแบบไหนเดี๋ยวค่อยตามไปดูในช่วงของการในขั้นตอนของการทำนะฮะอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญมีอยู่2ตัวนะฮะวัตถุดิบสำคัญมี2ตัว ต่อมาที่เราต้องใช้แน่นอนสบู่ก็ต้องมีกลีเซอรีนนะฮะจริงๆกลีเซอรีนจะมี2แบบนะฮะมีกลีเซอรีนแบบใสกับแบบขุ่นบังเอิญว่าวันนี้เราทำผลิตภัณฑ์นมนะฮะเราก็เลยอยากได้สีที่มันออกเป็นน้ำนมนิดนึงเราก็เลยขอใช้เป็นกลีเซอรีนแบบขุ่นนะครับตัวกลีเซอรีนนะครับวันนี้เราใช้เยอะหน่อยเพราะว่ากะว่าเราจะทำไปแจกช่วงงานปีใหม่ด้วยนะครับเราก็เลยกะว่าเราจะทำเยอะหน่อยวันนี้เราก็เตรียมกลีเซอรีนไว้1กิโลนะครับกลีเซอรีนไว้1กิโลต่อน้ำนม250กรัมน้ำนม250 ml แล้วก็น้ำมันทานตะวันอีก10 ml นะครับวันนี้เราจะทำ3อย่างนี้แหละผสมกันนะครับ วัตถุดิบเพิ่มเติมนะครับวัตถุดิบเพิ่มเติมตัวนี้จะเป็นตัวที่เกิดทำให้เกิดฟองในผลิตภัณฑ์สบู่ของเรานะครับเขาเรียกว่าตัวทำฟองนะฮะหรือที่ชื่อทางการค้าเขาเรียก SLS นะฮะ SLS เป็นตัวทำให้เกิดฟองนะครับเราเวลาเราถูสบู่นะครับเราเอ๊ะทำไมมันเป็นฟองค่อนข้างเยอะเนี่ยนะฮะเป็นตัวทำให้เกิดฟองแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีเทคนิคอย่างหนึ่งในการใช้นะครับเพราะว่าถ้าเราผสมลงไปเลยเนี่ยจะเกิดปัญหาคือมันจะจับตัวเป็นก้อนดังนั้นเราต้องละลายเข้าก่อนเทคนิคการละลายคือเราจะต้องไปละลายในน้ำอุ่นนะค่อยๆละลายจนเกิดจนละลายทั้งหมดเราถึงนำมาใช้ได้นะครับไม่งั้นมันจะตกผลึกเป็นก้อน มีอะไรอีก เราบอกว่าเราอยากจะทำสบู่ก็แนะนำสำหรับคนจะทำสบู่ถูตัวหรืออยากได้กลิ่นหอมต่างๆเราสามารถใช้หัวน้ำหอมนะครับแต่ก็แนะนำหัวน้ำหอมที่ใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับวันนี้เราเลือก กลิ่น Sunset นะครับเพราะว่า จริงๆเรามีให้เลือกหลายกลิ่นนะฮะแต่วันนี้ที่เลือก Sunset เพราะว่าผู้เรียนนะฮะมีผู้เรียนคนหนึ่งอยากได้กลิ่นนี้บอกชอบกลิ่นนี้มากนะครับเราก็เลยเลือกเป็นกลิ่นนี้นะฮะก็จะออกกลิ่นแบบผู้ชายผู้ชายหน่อยนะเป็นกลิ่นสปอร์ตนิดนึงนะครับอันนี้คือเหมาะกับคนสอนและผู้เรียนด้วยนะครับก็เลยเลือกแค่นั้น อีกตัวหนึ่งที่เป็นวัตถุดิบที่เราใช้ตัวนี้เป็นแค่ องค์ประกอบย่อยๆเฉยๆนะครับเพราะว่าเวลาที่เราหลอมสบู่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเทลงพิมพ์ในการเทลงพิมพ์จะเกิดฟองนะฮะเป็นฟองอากาศจากการเทเราก็จะใช้แอลกอฮอล์นะครับเป็นตัวไล่แค่นั้นเองนะฮะเราไม่ได้ใช้อย่างอื่นแล้ว หมดหรือยังน่าจะหมดแล้วค่ะแค่นี้คืออันนี้คืออุปกรณ์บอกได้เลยว่าหาไม่ยากนะครับถ้าสมมติว่าหลายๆท่านสนใจนะครับอยากจะลองทำเองที่บ้านสามารถเดินเข้าไปใน มันจะมีร้านนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เคมีสำหรับเครื่องสำอางโดยเฉพาะมีทุกอย่างเลยนะครับเผลอๆเขามีสูตรให้เราด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ว่ากันอันนั้นเป็นเรื่องของเขาแต่วันนี้เราใช้สูตรของเรานะครับแล้วต่อไปในลำดับต่อไปเราไปดูว่ากระบวนการทำจะเป็นอย่างไร ครับผมก็เข้าสู่ขั้นตอนของวิธีการทำแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตแล้วกันนะฮะเนื่องจากว่าเป็นคนที่แต่งกายไม่ค่อยเรียบร้อย จริงๆมีนักศึกษาแซวมาด้วยนะครับผู้เรียนแซวมานักศึกษาแซวมาบอกว่าอาจารย์แต่งกายแบบนี้ไม่ควรจะเข้าห้องแลบนะเดี๋ยวโดนปรับนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎของโรงเรียน ไม่เป็นไรวันนี้ครูไม่ทำก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ครูมีลูกมือมาช่วยนะครับ วันนี้ให้น้องฟุตมาช่วยนะฮะน้องฟุตเป็นหนึ่งในนักศึกษาของคณะสัตวศาสตร์เราที่กำลังเรียนวิชา Animal Products ด้วยนะครับ ก็ไหนๆจะได้ทำแล้ววันนี้ก็ลงมือไปเลยละกันนะครับพอดีน้องฟรุตแต่งตัวเรียบร้อยกว่าครู วันนี้ก็เลยให้น้องฟรุตเป็นคนทำแล้วยังไงเดี๋ยวน้องฟรุตเป็นคนทำแล้วครูจะเป็นคนบอกนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง โอเคนะครับพร้อมไหม
ครับ พร้อมครับ
พร้อมแน่ใจ
แน่ใจครับ
โอเคครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันจะออกมาเป็นอย่างไร ก็รอติดตามผลงานน้องฟรุตนะครับอันดับแรกเราจะต้องละลายกลีเซอรีนก่อนนะฮะซึ่งการละลายกลีเซอรีนน้องฟรุตใส่กลีเซอรีนลงไปเลย
ครับ ครับ
การละลายกลีเซอรีนนะครับ เราก็จะใช้ความร้อนอยู่ที่ประมาณ 200 ถึงไม่เกิน 400 องศานะครับ2องศาฟาเรนไฮต์นะครับ เราเริ่มละลายได้เลย
ครับ
นะครับ เพิ่มอุณหภูมินิดนึงนะครับให้เป็นประมาณสัก 400 องศานะครับ ก็รอจนกว่า กลีเซอรีนจะละลายทั้งหมดนะครับ ครับละลายหรือยังเอ่ย
ละลายแล้วครับ
อ้าวจริงนะ
ครับ
ก็จะใช้เวลาในการละลายตัวกลีเซอรีนอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ประมาณ 10 นาทีที่อุณหภูมิประมาณ 200 องศานะครับ ก็ละลายพอละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วจะแนะนำให้ทุกคนปิดไฟเลยนะฮะก็คือต้องปิดเลย เนื่องจากว่า ความร้อนนะครับ ความร้อนจะทำให้ องค์ประกอบทางเคมีหรือโภชนะของวัตถุดิบตัวอื่นมันหายไป ดังนั้นเราก็จะต้องลดอุณหภูมิก่อน เราก็จะคนไปเรื่อยๆจนกว่าอุณหภูมิจะเย็น
ครับ
นะครับพออุณหภูมิเย็นเลยก็ไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าอุณหภูมิเย็นเนี่ยจะทำให้กลีเซอรีนแข็งตัว ดังนั้นเราจะให้อุณหภูมิค่อนข้างอุ่นๆหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 45 องศา นะครับ อุณหภูมิประมาณ 42-45 องศาก็ได้นะครับอุณหภูมิประมาณเท่านี้นะครับ เราถึงจะละลายตัววัตถุดิบตัวอื่นลงไป นะครับ ซึ่งวัตถุดิบตัวแรกเลยที่เราจะละลายลงไปอันนั้นก็คือนะครับ ตอนนี้ได้กี่องศาแล้ว
เออ
น่าจะประมาณ นะครับ น่าจะยังร้อนอยู่นะครับ
ยังร้อนครับ
<laughs> น่าจะยังร้อนอยู่นะก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะเติมตัววัตถุดิบตัวอื่นลงไป วัตถุดิบเราจะเรียงลำดับในการเติมนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นนมนะครับวันนี้เราใช้นมเท่าไหร่
ครับ 250 ml ครับ
250นะครับ เราใช้นม 250 ต่อกลีเซอรีน 1 กิโล
1กิโลครับ
นะครับ ตัววัตถุดิบที่ 2 ที่เราจะใช้คือน้ำมันทานตะวัน น้ำมันทานตะวันเราใช้เท่าไหร่ครับ
10 ml ครับ
10 ml เราใช้ไม่เยอะนะฮะจริงๆเราใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่เราใช้เมื่อสักครู่ที่ไปละลายแล้วนะฮะที่เราละลายไว้แล้วนั่นก็คือตัว SLS นะฮะหรือตัวทำฟองนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราใส่ไปเป็นเม็ดไม่ได้นะฮะถ้าใส่เป็นเม็ดมันจะตกผลึกมันจะกระจับตัวกันเป็นก้อนนะครับมันจะไม่ละลายนั้นเราต้องไปละลายก่อนนะครับแต่จริงๆเทคนิคนะฮะในการละลายตัวนี้คือต้องใช้น้ำอุ่นในการละลายนะครับซึ่ง
ครับ
ลักษณะการละลายเนี่ยเราไม่ควรใส่น้ำเยอะนะครับถ้าเราใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับมันจะทำให้สบู่ของเรา ไม่แข็งตัวนะครับเพราะมันจะมีองค์ประกอบของน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคไหมครับตอนนี้น่า จะพอดีแล้วนะฮะน่าจะพอดีแล้วครับอ่ะทีนี้เราเติมอะไรเมื่อกี้ครูบอกแล้ว
ครับน่าจะพอดีแล้วครับ เติมนมครับ
เติมนมถ้างั้นเราค่อยๆใส่นมนะครับ
ครับ
ตอนที่เราใส่นมเราจะต้องค่อยๆใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับคนให้เข้ากันนะครับ โอเคนะฮะค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ สีตอนนี้ก็จะเป็นสีน้ำนมละนะฮะเริ่มผลิตภัณฑ์เราจะเริ่มเป็นสีน้ำนมแล้วจริงๆจะบอกว่าได้กลิ่นนมด้วย
ครับ
นะฮะหอมนมด้วยนะครับ นมแพะเป็นผลิตภัณฑ์นมนะฮะที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์โดยเฉพาะเรื่องของกลิ่นนะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับแต่ว่าจะเป็นฟองนิดนึงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนที่เราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเอาแอลกอฮอล์ไล่ฟองอีกทีนึงนะครับก็ค่อยๆใส่ลงไป คนไปเรื่อยๆนะครับคนไปเรื่อยๆ ช้าไปไหมลูกใส่แรงกว่านั้นก็ได้ไหม
ครับ
โอเค สวยงามมาก สบู่จะออกมาดูดีหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคนๆนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคของเรานะครับก็ลองดูว่า วันนี้ผู้เรียนของเราผู้ช่วยครูวันนี้จะทำสบู่ออกมาได้น่าใช้หรือเปล่านะครับต้องรอดู
ต้องน่าใช้แน่นอนครับ
โอ้ขอให้มันจริงเถอะจ้า สีสวยแล้วนะครับก็สีค่อนข้างจะเนียนนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่านมที่นำมาใช้จะต้องเป็นนมที่พาสเจอร์ไรซ์แล้วนะครับ ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์แล้วนะครับ โอเคมาครูช่วย
ครับ
ลำดับต่อไปใช้อะไรเอ่ย no จ้าอันนี้จ้า
ใช่
โอเค
ครับ
ใส่ลงไปเลย นะครับทำให้เกิดฟอง นะกดให้เข้ากันไปเรื่อยนะครับ
ครับ
ทีนี้เราจะคนไปเรื่อยๆจนกว่า ตัวเนื้อครีมของเราจะเย็นตัวลงนะครับก็เย็นตัวลงให้อุณหภูมิประมาณอุ่นๆนิดนึงนะฮะอุ่นๆก็คือต่ำกว่า 40 องศา นะครับก็คือให้อุณหภูมิต่ำกว่า 40 องศาเราถึงจะเติมตัววัตถุดิบลงไปอีก2ตัวที่เหลือคือน้ำมัน
น้ำมัน
ทานตะวันแล้วก็ หัวน้ำ
กลิ่นครับ
กลิ่นนะฮะหัวน้ำหอมของเรานั่นเองนะครับ เย็นหรือยังเอ่ย
ยังอุ่นๆอยู่ครับ
ยังอุ่นๆอยู่นะครับอันนี้คือเทอร์โมมิเตอร์
ครับใช่ครับใช้สัมผัสเลยครับ
ใช้สัมผัสเดี๋ยวขอไม่เรียวหน่อยนะฮะจะตีคนเรียนวันนี้นะครับ ก็จริงๆคือถ้าที่บ้านไม่มีเทอร์โมมิเตอร์เนาะที่จะวัดอุณหภูมินะครับก็เราสามารถใช้มือเรานี่แหละนะฮะสัมผัสกับภาชนะดูถ้ายังร้อนอยู่หรือเราสัมผัสได้สัมผัสไม่ได้นะฮะหรือมันร้อนเนี่ยแสดงว่าอุณหภูมิมันยังสูงเกิน60องศาถ้ามันต่ำก็คือมือเราสามารถจับได้นับ1ถึง10ได้แสดงว่ามันต่ำกว่า40แล้วล่ะนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ายังนับ1
ครับ ครับ
2 3ไปยังร้อนอยู่อันนี้ก็จะคนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้เราก็น่าจะได้เกือบ40องศาแล้วมั้งเพราะว่าเราจับได้นานแล้วถูกไหมฮะโอเคช่างเป็นวิทยาศาสตร์มาก
ครับ
อันนี้คือเราเตรียมสำหรับ ให้ชุมชนสามารถทำได้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ไม่อยากให้ซีเรียสอะไรมากนะฮะแต่ก็อุณหภูมิก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าอุณหภูมิที่สูงมากเกินไปจะทำให้คุณค่าทางโภชนาการหรือตัวสารประกอบหรือองค์ประกอบทางเคมีของน้ำมันมันสูญหายไปนะครับเพราะนั้นเราก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะฮะรอนิดนึงให้มันเย็นก่อนนะครับไม่ใจร้อนเนาะ
ครับ ครับไม่ร้อนครับไม่ร้อน
ไม่ร้อนใช่ไหมไม่ร้อนอันนี้คือวางแผนหรือยังว่าจะไปให้ใครบ้าง
ก็จะไปให้คุณแม่ลองใช้ดูครับ
โอ้โห อันนี้คือหน่วยทดลองที่ดีหนูทดลองยาว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
แล้วคุณแม่จะตามมา เคลี้ยงไข่ใส่ครูไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ครับไม่
<laughs> มั่นใจขนาดนั้นเชียว
ใช่ครับ
มั่นใจฝีมือตัวเอง
ใช่ครับ
หรือมั่นใจฝีมือครู
มันจะฝีมือตัวเองอะ
เอา โอเคถ้างั้นทำต่อนะครูไปละ
<laughs>
โอเคได้หรือยังเอ่ยลองดูซิ น่าจะได้แล้วนะครับน่าจะได้แล้วเติมน้ำมันครับ
ได้น่าจะได้แล้ว ครับ
ค่อยๆเทนะครับน้ำมันเราใช้อยู่ที่
ครับ
10 ml นะครับ
ครับ
10 ml ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ ออกมาสวยเลยครับ จริงๆการเติมน้ำมันก็อยากให้ได้อุณหภูมิอุ่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าอุณหภูมิเย็นน้ำมันจะลอยตัวนะครับมันจะไม่เนื้อมันจะไม่เนียนหรือมันจะไม่เข้ากันกับตัวเนื้อครีมนะครับดังนั้นก็อาจจะต้องมีอุณหภูมิอุ่นๆนิดนึงแต่อย่าสูงมากนะครับเพราะว่าไม่งั้นวิตามินอ e จะละลายนะครับก็จะไม่ได้ประโยชน์จากมันนะครับ คนต่ออีกสักแป๊บนึงนะครับให้น้ำมันละลายหมดก่อน ให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับ สวยมาก ใช้ได้นะเนี่ยนะฮะถือว่าโอเคฝีมือดีเลยทีเดียวแต่ก็อย่าเพิ่งมั่นใจนะครับเราต้องรอดูก่อนว่าออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วจะเป็นยังไงทีนี้ตัว น้ำหอมนะครับ ครูว่า1กิโลกรัมใช้สักประมาณ 4-5 หยดก็พอนะครับ
โอเคครับ
4-5 หยดก็พอ ห้ามใช้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ
ครับหนึ่งสองสามสี่ครับ
1 2 เอา4หยดครูแถมอีกหยดหนึ่ง
อ่าได้ครับ
โอเคกินสปอร์ตนะครับวันนี้โอเคครับ
ครับโอเคครับ
5หยดนะครับมาเก็บให้
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็คนต่อ นะครับ คนต่อไปสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
นะครับคนต่อไปสักแป๊บหนึ่งเราก็น่าจะได้แล้วนะฮะทีนี้เราก็จะเทใส่พิมพ์ นะครับ
กลิ่นหอมมากเลยครับอาจารย์
เอาหอมเลยใช่ไหม
ครับ
บอกแล้วมันเป็นกลิ่นสปอร์ต จริงๆตัวกลิ่นนี้นะครับมันเป็นกลิ่นที่รุ่นพี่คุณเขาทำวิจัยมาแล้ว
อ๋อครับ
ก็คือเขามีกลิ่นให้ ผู้บริโภคเนี่ยทดสอบทั้งหมด18กลิ่น แล้วผู้บริโภคจำนวน122คนถ้าครูจำไม่ผิดนะฮะประมาณ122คนเนี่ยลงความเห็นว่าส่วนมากชอบกลิ่นนี้นะครับก็คือ122คนนี่คือทั้งผู้หญิงผู้ชายรวมกันทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับรวมกันนะฮะก็คนส่วนมากชอบกลิ่นนี้เราก็เลยเลือกกลิ่นนี้มาให้เนาะวันนี้
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคไหมครับทีนี้เราเตรียมที่จะลงพิมพ์เนาะเทใส่พิมพ์เดี๋ยวผู้บีพิมพ์ให้เพิ่ม
ครับ
มาแล้วเรามีพิมพ์2พิมพ์นะฮะไม่รู้จะพอหรือเปล่านะฮะไม่พอไม่เป็นไรวันนี้เรายังมีพิมพ์อีกหลายอันอยู่นะฮะแต่ว่าพิมพ์ทรงกลมมีแค่2แผ่นนะฮะเดี๋ยวครูขอเก็บนี่ก่อน เราเริ่มเทได้เลยครับ
ได้ครับ
เทเบาๆนะครับ
ครับ
เทเท่าที่ถนัดลูกเทเท่าที่ถนัด เทอย่างไรถนัดที่สุดเทใส่บีเกอร์ก่อน
ครับ
โอเคนะครับเทอย่างไรให้ถนัดที่สุดเทใส่บีเกอร์ก่อนแล้วก็เอาบีเกอร์เทเพราะว่าบีเกอร์จะมีที่ให้เท นะครับโอเค
ครับ
เอาอีกก็ได้ลูกแหม โอเคเวลาเทใส่พิมพ์เทเบาๆนะครับ
ครับ
เทเบาๆปึ๊บ โอ้ เบามากเป็นฟองอากาศเต็มเลยเราจะสังเกตนะครับว่า เวลาเราเทมันจะเกิดฟองเห็นไหมฮะมันจะเป็นฟองอากาศ เทเต็มพิมพ์เลยนะครับโอเค
ครับ
ด้วยความโลภนิดนึง
อืม
เราก็จะเทเยอะๆหน่อยเพราะว่าฟองอากาศมันจะดันข้างบนนะฮะพอเวลา
ครับ
ที่เราใช้เวลารอนะครับอยู่ประมาณ 20-30 นาทีนะครับตอนนี้สบู่ของเราเริ่มเป็นก้อนแข็งแล้วนะครับตอนนี้คนทำนะฮะน้องฟุกกำลัง ชื่นชมผลงานตัวเองนะครับบอกเลยว่าออกมาเป็นไงบ้างลูก
ดีครับเรียบเนียนครับ
เนียนมันเกิดจากอะไรถึงมันถึงเนียน
เกิดจากการเทที่ นุ่มนิ่มครับ
โอ้โห การเทแบบพิถีพิถันเนาะค่อยๆเทนะฮะมันก็จะทำให้ไม่เกิดฟองอากาศนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับก็อ่ะน้องฟุตลองแกะออกมาให้ทุกท่านดูนะฮะให้ทุกคนดูว่ามันออกมาเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
โอ้สวยมากนะครับสวยมากสวยมากก็ทรงกลมสวยมาก
ครับ ครับ
นะครับก็ใช้ได้นะครับ
คนเก่งก็อย่างเงี้ยครับอาจารย์
คนเก่งจ้าโอเคเดี๋ยวยกคนในความชอบให้น้องคุณนะครับ
ครับ
ก็ฝากถึงทุกคนนะครับวันนี้เราได้ผลิตภัณฑ์สบู่จากน้ำนมแพะบวกกับวิตามินอ e จากน้ำมันทานตะวันเนาะก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจเป็นผลพลอยได้จากงานวิจัยของคณะสัตวศาสตร์ของเรานะครับซึ่งงานวิจัยตัวนี้เรามีโอกาสได้นำเสนอในที่งานประชุมวิชาการในระดับชาติแล้วและมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชุมชนแล้วด้วยรวมไปถึงเรายังมีโอกาสให้ได้ศึกษาได้ทดลองฝีมือแล้วนำไปทำกิจกรรมเสริมหลักสูตรด้วย
ครับ ครับ
นะครับก็มีการออกร้านนะครับออกร้านโชว์ผลงานนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของเรานะฮะสำหรับหลายๆท่านที่สนใจนะครับหลายๆท่านที่สนใจอยากจะทดลองทำหรืออยากจะเรียนนะฮะอยากจะทดลองเรียนหรืออยากจะเข้ามาเรียนนะฮะเรียนรู้วิธีการทำนะฮะสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032594037 สำหรับวันนี้ผมกับน้องฟูดขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย